The Woman Power ผู้หญิงแห่งปี 2021 กมลา แฮร์ริส สร้างประวัติศาสตร์เป็นสตรีคนแรกในตำแหน่งรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แถมยังเป็นผู้หญิงที่มีเชื้อสายแอฟริกันและเอเชียใต้อีกต่างหาก อะแมนดา กอร์แมน ด้วยวัย 22 ปี ทำสถิติเป็นกวีอายุน้อยที่สุดที่ได้ขึ้นมาร่ายบทกวีในพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี ซาราห์ แมคไบรด์ สตรีข้ามเพศคนแรกที่ได้รับเลือกเข้ามาเป็นวุฒิสมาชิกของอเมริกา โดยเป็นตัวแทนจากรัฐเดลาแวร์ อาวรีล เฮเนส กลายเป็นสตรีคนแรกที่ได้นั่งในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ ซึ่งแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีโจไบเดนในวันสาบานตน เจเน็ต เยลเลน ผู้หญิงคนแรกที่ได้นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นับตั้งแต่มีการก่อตั้งกระทรวงนี้มา ซาราห์ โทมัส กรรมการหญิงคนแรกที่ได้ลงตัดสินแบบเต็มเวลาในรายการใหญ่อย่างศึกชิงแชมป์อเมริกันฟุตบอลแห่งชาติ โคลเอ เจ้า กลายเป็นผู้กำกับภาพยนตร์สตรีเชื้อสายเอเชียคนแรกที่คว้ารางวัลจากเวทีลูกโลกทองคำและออสการ์ไปครองได้สำเร็จจากเรื่อง Nomadland เอ็นโกซี โอคอนโย อีเวอาลา สตรีคนแรกและสตรีเชื้อสายแอฟริกันคนแรกที่ได้ขึ้นมานั่งในตำแหน่งผู้นำขององค์การการค้าโลก WTO ตั้งแต่ก่อตั้งองค์การมาในปี 1995 นักยิมนาสติกสาวซีโมน ไบลส์กลายเป็นนักกีฬาหญิงคนแรกที่ประสบความสำเร็จในอุปกรณ์ม้ากระโดดเยอเซนโกในการแข่งขันยิมนาสติกทัวร์นาเมนต์ US Classic